สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่หมอพิเชษฐ์ 90 ปีแข็งแรงนะครับสวัสดีครับวันนี้เป็นเรื่อง โรครูมาตอยด์ปวดข้อนิ้วแก้อย่างไรนะครับ โรครูมาตอยด์เป็นโรคของทางภูมิคุ้มกันแบบหนึ่งนะครับไม่ใช่โรคมะเร็งไม่ใช่โรคอะไรแต่เป็นโรคระบบของภูมิคุ้มกันหรือเป็นกรรมพันธุ์แบบหนึ่งที่ทำให้เรามีอาการอะไร ปวดข้อโดยเฉพาะข้อนิ้วมือ ง่ายๆก็คือ โรครูมาตอยด์คือโรคปวดข้อนิ้วอันหนึ่งที่เป็นกรรมพันธุ์แบบหนึ่ง ที่เกิดจากระบบภูมิคุ้มกันของเราไม่ปกติ แล้วมันปวดก็จะปวดทำให้เราเองไม่สามารถที่จะใช้งานตามปกติมันจะยึดมันจะฝืด แล้วปัญหาของมันคืออะไร พอมันเป็นนานๆ5ปี10ปีครับมันจะเกิดแบบนี้สิครับผม ถ้าเราดูแลแต่เนิ่นๆแก้ไขแต่เนิ่นๆโรครูมาตอยด์มันรักษาได้ดูแลได้และสงบลงได้ เพราะฉะนั้นน่ะคนส่วนใหญ่ที่เป็นแบบนี้คืออะไรทราบไหมครับที่มันเป็นแบบนี้ ก็คือ มันไม่รู้ว่าเป็นรูมาตอยด์ครับแล้วก็ปล่อยทิ้งไปเฉยๆนึกว่าปวดข้อธรรมดาแต่มันไม่ธรรมดา โรครูมาตอยด์เป็นโรคที่ทำให้เกิดอะไรบ้างเนี่ยก็ทำให้เกิดอาการปวดตามข้อนิ้วเป็นหลักนะครับแต่ไม่ใช่ข้อนิ้วได้อย่างเดียวนะครับข้อเท้าก็ได้ข้อมือก็ได้ ข้อได้หลายๆอย่างนะครับ ทุกข้อของร่างกายเกิดได้หมดเลยข้อไหล่ก็ได้ข้อเข่าก็ได้ข้อศอกก็ได้แต่หลักๆที่เจอบ่อยๆครับต้องมีข้อนิ้วเสมอ นั่นคือปัญหาครับเราก็เลยพูดเรื่องข้อนิ้วเป็นหลักเพราะเป็นจุดเริ่มต้นของอาการรูมาตอยด์ โรครูมาตอยด์คืออาการอักเสบอันเนื่องมาจากกรรมพันธุ์เพราะนั้นทุกคนมีสิทธิ์เป็นนะครับทุกคนมีสิทธิ์เป็นหมดเลย นั่นคือสิ่งที่ต้องระมัดระวังไว้พอมันเกิดการอักเสบของข้อครับผมทำให้เกิดข้ออักเสบพอข้ออักเสบก็จะเกิดอาการปวดบวมตามข้อแล้วก็ข้อยึดและสุดท้ายสุดคือข้อเสียแล้วข้อล้มพอล้มเสร็จปุ๊บมันก็เป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นโรครูมาตอยด์ก็คือโรคไขข้อกรรมพันธุ์แบบหนึ่งซึ่งทุกท่านมีโอกาสเป็นทุกคนเริ่มต้นจากมีอาการปวดนิ้วมือตอนเช้าเช้าตื่นมาข้อนิ้วจะติดปวดแล้วก็ติด ประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วสายๆก็จะหายไปก็จะทำงานได้ พอตอนคืนเอาอีกแล้วพรุ่งนี้เช้าตื่นมายึดอีกแล้ว แล้วไม่ใช่เป็นวันเดียวหายนะครับต้องเป็นอย่างน้อยติดต่อกันเป็นเดือนนะครับหรือประมาณ 6-8 สัปดาห์ ติดต่อกันไม่ยอมหายเนี่ยให้ระมัดระวังไว้นะครับนั่นคือเรื่องของโรครูมาตอยด์โรครูมาตอยด์เนี่ย ไม่ต้องกังวลนะครับมันไม่ถึงขนาดอยู่ๆแล้วเป็นแล้วนิ้วมันหงิกเลยไม่ใช่นะครับไม่ใช่อย่างนั้นมันค่อยๆเป็นทีละน้อยไง มันเป็นทีละน้อยคือมันเริ่มแต่ปวดตึงข้อก่อนปวดตึงข้อปวดตึงข้อแล้วหลังจากนั้นก็ปวดแล้วก็พอไปพักเป็นเดือนๆไม่รักษารักษาไม่ถูกวิธีก็จะเริ่มบวม พอบวมเสร็จปุ๊บเนี่ยบวมก็เริ่มข้อยึดข้อยึดก็อักเสบแบบนี้ครับผมข้อยึดแล้วก็เริ่มบวมเริ่มติดอะไรเงี้ยนี่คือรูมาตอยด์แล้วก็พัฒนาสุดท้ายสุดแล้ว มันถึงข้อเสียแล้วก็ผิดรูปและใช้เวลาประมาณ5ปีถึง10ปี แต่เราต้องรู้ว่าโรครูมาตอยด์มันมี pattern ของลักษณะของการปวดตามนิ้วตอนเช้าๆตื่นเช้าๆมานิ้วติดนิ้วยึด แล้วตอนสายๆดีขึ้นให้เรามาระวังว่าเรามีโอกาสเป็นโรครูมาตอยด์ และจะทำยังไงถ้าเราสงสัยอย่างนั้นหมอพิเชษก็บอกว่าเอ้ย เราไปหาหมอดีกว่าไหมการที่เป็นโรครูมาตอยด์เนี่ยไปหาคุณหมอเนี่ยคุณหมอจะตรวจเลือดดูเลยนะครับตรวจเลือดดู แล้วคุณหมอจะวินิจฉัยตามอาการด้วยโรครูมาตอยด์เนี่ยก็จะสามารถวินิจฉัยได้นะครับโดยไม่ยากคุณหมอจะตรวจเลือดไปส่ง rheumatoid factor นะครับไอ้ตัวนี้ครับเราเรียกว่า rheumatoid factor ซึ่งจะมีผลบวกในคนที่เป็นโรครูมาตอยด์เนี่ยประมาณ 50% ประมาณ 50% หมายความว่ายังไงหมายความว่าคนที่เป็นโรครูมาตอยด์อ่ะ100 คนอ่ะ50 คนน่ะจะเป็นผลบวก แต่อีก50 คนน่ะอาจจะไม่เจอผลบวกนะครับเป็นผลลบ เพราะฉะนั้นตรวจผลเลือดรูมาตอยด์หรือ rheumatoid factor นะครับเป็นผลลบนี้ไม่ได้หมายว่าเราไม่เป็นรูมาตอยด์นะครับมันจะเป็นรูมาตอยด์ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นคุณหมอที่ตรวจวินิจฉัยโรคเนี่ยท่านจะเป็นคนวินิจฉัยโรคให้เราเองไม่ต้องกังวลนะครับถ้าเป็นผลบวกมีโอกาสเป็นโรครูมาตอยด์ค่อนข้างสูงถ้าผลลบมันก็เป็นรูมาตอยด์ได้ เพราะฉะนั้นให้เราเข้าใจองค์ความรู้นี้ก่อนนะครับ แล้วก็รักษาไม่ยากเขาเรียกว่าสงบลงเนาะเราเรียกว่าสงบลงดีกว่าภาษาแพทย์เราเรียกว่า remission remission คือสงบลงเป็นนานๆนั่นคือวิธีการดูแลที่ถูกต้องทางการแพทย์นะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องยากอะไรพอเรารู้ว่าเราโรครูมาตอยด์แล้วนะครับเราจะรักษายังไงนะครับ เราก็รักษาโดย 1 กินอาหารให้ครบ5หมู่ก่อนเพราะว่ามันเป็นหลักสำคัญในการที่เราสุขภาพเราดีขึ้นนะครับข้อที่1นะครับแต่ส่วนใหญ่อาหาร5หมู่นั้นนะหมู่ที่มันขาดนะครับเชื่อไหมครับอาหาร5หมู่มีอะไรบ้างจำได้ไหมครับ FC 1 แป้งน้ำตาล นะครับคาร์โบไฮเดรตอันนี้เกินเหลือเฟือและกินเกินทุกคน 2 โปรตีนอันนี้ก็เพียบไม่ต้องกลัวมีเยอะเนื้อฮอทดอกไปเพียบ 3 ไขมันนี่ยิ่งเกินใหญ่เลยยิ่งไม่อยากได้มาเพียบเลยไม่อยากได้เลย3เพราะ3ตัวเนี่ยเกิน 4 วิตามินโอ้ยวิตามินก็เยอะบ้านเรากินวิตามินกันเยอะมากในผลไม้ก็เยอะผักก็มี 5 แร่ธาตุแร่ธาตุที่หลักหลักจริงๆที่บ้านเราเนี่ยทุกคนมองข้ามไปเลยมากๆเลยแคลเซียมไงครับจำได้ไหมครับแคลเซียมไง เราขาดแคลเซียมตั้งแต่หยุดกินนมมาตั้งแต่อายุ15ขวบเพราะงั้นอายุตั้งแต่15ขวบได้กินแคลเซียมได้เลยครับโดยเฉพาะแคลเซียมข้าวโพด นั่นคือสาระสำคัญของอาหารข้อหมู่ 2ใครเป็นโรครูมาตอยด์ปวดนิ้วทำยังไง ก็อย่าใช้งานนิ้วมันมากเกินไปนะครับเวลาเราใช้งานนิ้วมากๆเรามันก็จะปวดนะครับ3ทำไงบ้างถ้ามันปวดนิ้วเราก็เอานิ้วแช่น้ำอุ่นไว้ ง่ายเดียวแช่เช้าแช่เย็นไปแช่ไปแช่เช้าวันละครึ่งชั่วโมงเช้าครึ่งชั่วโมงเย็นครึ่งชั่วโมงก็จะนิ้วก็จะดีขึ้น ข้อที่4พบคุณหมอเพื่อวินิจฉัยโรคจำได้ไหมครับ หมอพิเชษฐ์พูดเสมอว่าเราต้องวินิจฉัยโรคก่อนนะครับโรคนี้รักษาไม่ยากโรคอะไรก็ตามรักษาไม่ยาก หลังจากนั้นแล้วเราจะไปกินแคลเซียมข้าวโพดกับ ยูซีทู ทำไมต้องกินแคลเซียมข้าวโพดก็เพราะมันกลับไปดูข้อ1คือการกินอาหารจำได้ไหมครับ คือกินอาหารน่ะเราต้องกินอาหารให้ครบ5หมู่แต่อาหารเราไม่เคยครบ5หมู่เลยแล้วหมู่ที่5ที่ไม่เคยครบเลยคือแคลเซียม เวลาเราพูดถึงเรื่องปวดนิ้วอะครับปวดนิ้วอะเราจะพูดถึงโรครูมาตอยด์ โรค SLE ปวดตามข้อต่างๆจำได้ไหมครับแล้วก็โรคเก๊าท์ปวดตามข้อนิ้วมือข้อเก๊าท์ไม่ได้ปวดนิ้วเท้าอย่างเดียวนะครับปวดข้อนิ้วมือด้วยนะครับนิ้วมือก็ได้ด้วยตอนเช้านิ้วยึดเป็นเหมือนกัน นะครับ และอันนึงก็จะเกิดจากอะไรได้บ้างนะเกิดจากการใช้งานนิ้วมากเกินไปเอ้ยจริงหรือเปล่าหมอพิเชษฐ์ ใช้งานเยอะมันน่าจะแข็งแรงขึ้นสิ ไม่แข็งแรงแล้วครับเสื่อม โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเรื่องของข้อนิ้วเสื่อมจากโรคกระดูกพรุนนี่คือสาระสำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครปวดนิ้ว โรคหลักๆโรคปวดนิ้วไม่ได้มีแค่5หมวดนี้นะครับโหมีเป็นร้อยโรคเลยนะครับแต่เชื่อไหมครับว่า5หมวดนี้ รวมกัน5หมวดนี้ ครอบคลุมไปมัน99กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วโอ้อย่างนั้นเลยหมอพิเชษฐ์ถูกต้องครับโรคอื่นน้อยมากเลยไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรโรคไอ AS เอย SPA เอยใช่ไหมครับผมหรือโรคต่างๆกัน SNSA โรคอะไรว่าจะชื่อแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องไปสนใจมันเอาเรื่องหลักๆก่อน ในหมวด5ข้อนี้ โรคปวดนิ้วหรือทำให้เกิดอาการปวดนิ้วที่เจอมากที่สุดก็คือข้อ5ครับผมครับ โรคกระดูกพรุนและโรคข้อนิ้วเสื่อมจากภาวะโรคกระดูกพรุนหรือข้อ5ของ90ปีแข็งแรงนั่นเอง ก็คือการตรวจโรคกระดูกพรุนแปลกไหมครับ แต่ไม่เคยมีใครพูดเลยแต่จริงๆแล้วทำไมหมอพิเชษฐ์ว่าต้องดูแลเพราะว่ามันกินครอบคลุมไปถึง 90%และโรคที่ตามหลังมาคือเวลาเรามีกระดูกพรุนแล้วเราใช้นิ้วมากๆมันจะเสื่อมเร็วขึ้นเกิดเขาเรียกว่า overuse แล้วโรคเก๊าท์ที่จะเจอมาอีกเลเวลหนึ่งนึกไม่ถึง 1% โรค SLE ก็ไม่ถึง 1% โรครูมาตอยด์ก็ไม่ถึง 1% ของโรคข้อสรุปเบ็ดเสร็จก็คือโรคกระดูกพรุนครอบคลุมไป 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิม เมื่อกี้หมอพิเชษฐ์พูดถึงจำได้ไหมครับว่าทำไมโรครูมาตอยด์เนี่ยรักษาทำไมไม่ยอมหายสักที บางครั้งถ้าเกิดเราเช็คดูดีๆมันไม่ใช่รูมาตอยด์อย่างเดียวครับผมครับ หมอพิเชษฐ์เจอบ่อย เป็นโรครูมาตอยด์คู่กับโรคกระดูกพรุนอันนี้เจอบ่อยสุดเลยเพราะว่าอะไรกระดูกพรุนมัน 90% แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย โรครูมาตอยด์ทำให้กระดูกพรุนได้ SLE ก็กระดูกพรุนโรคเกาต์ก็กระดูกพรุนใช้งานเยอะก็กระดูกพรุน เรากินแคลเซียมไม่พอจากอาหารก็กระดูกพรุนเบ็ดเสร็จคือกระดูกพรุนอ่ะอยู่ร่วมกันกับทุกโรคแต่เวลาแก้โรคกระดูกพรุนเราไม่ได้แก้ บางทีก็แก้ด้วยการกินแคลเซียมคาร์บอเนตซึ่งมันผิดตัวไง มันผิดตัวกินก็ไม่หายเพราะฉะนั้นในความเป็นจริงของการดูแลโรคต่างๆนั้นหมอพิเชษฐ์แนะนำว่าเราจะต้องกินครอบคลุมทั้ง2โรคนะครับก็คือโรคกระดูกพรุนด้วยแล้วกินโรครักษาโรครูมาตอยด์ด้วยเพราะฉะนั้นใครเป็น FC หมอพิเชษฐ์ที่เป็นโรครูมาตอยด์อยู่เป็น SLE อยู่เป็นเกาต์อยู่แล้วรักษาไม่ยอมหายสักทีอย่าลืมมองโรคกระดูกพรุนกันด้วยนะครับนั่นคือเหตุผลของหมอว่าต้องกินแคลเซียมข้าวโพดให้ได้ด้วย กับ ยูซีทู คอลลาเจน type 2 ใช้ในการเสริมสร้างของหมอนรองกระดูกของกระดูกอ่อนข้อนิ้วมือนะครับนั่นคือสาระสำคัญของการกินแคลเซียมข้าวโพดกับ ยูซีทู พอหลังจากนั้นแล้วพอกระดูกมันแข็งแรงขึ้นอาการข้อก็จะค่อยฟื้นฟูหายปวดโรครูมาตอยด์ก็จะสงบลง จริงๆโรครูมาตอยด์สงบลงแล้วจริงๆแล้วแต่ที่มันไม่หายโรคกระดูกพรุนมันไม่หายต่างหากเราเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเข้าใจว่าโรคมันสามารถที่เป็นคู่กัน 2-3 ชนิดได้เนี่ยเราจะรู้ทันทีว่าทำไม เราเป็นแล้วเราถึงไม่หายอ่ะเป็นนิ้วแล้วปวดมันไม่หาย ก็เพราะว่ามันรักษาไม่ครบทุกโรคนั่นเองและโรคที่มันควรรักษามากๆเลยนะครับก็คือโรคกระดูกพรุน โรคข้อนิ้วเสื่อมจากโรคกระดูกพรุนซึ่งครอบคลุมการปวดนิ้วไป 90 กว่าเปอร์เซ็นต์แต่เราไม่เคยแก้ไปแก้แต่โรครูมาตอยด์โรค SLE โรคเกาต์เพราะฉะนั้นเนี่ย ทบทวนสั้นๆการที่เป็นอาการปวดนิ้วนั้นส่วนใหญ่ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เป็นกระดูกพรุน จากโรคข้อนิ้วเสื่อม นะครับ และต่อมาคือโรครูมาตอยด์นี้ไม่ถึง 1% ห่างกันเยอะมากนะครับ SLE ก็ไม่ถึง 1% โรคเกาต์ก็ไม่ถึง 1% เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกโรครักษาดูแลไม่ยากนะครับ เรื่อง SLE เนี่ยอย่างเงี้ยครับ SLE เนี่ยมีภาวะอะไรมากมายใครเป็น SLE อยู่ตอนนี้รักษาอยู่ใช่ไหมครับก็รักษาตามขั้นตอนไป ก็เหมือนเดิมแบบที่หมอพิเชษฐ์พูด ถ้าจะรักษา SLE ก็อย่าลืมกินแคลเซียมข้าวโพดรักษาดูแลกระดูกพรุนคู่กันไปด้วย ทำไมต้องกินคู่กันเพราะว่าจะทำให้กระดูกมันแข็งแรงขึ้นและโรค SLE หรือโรคเกาต์หรือโรครูมาตอยด์มันจะสงบลงเร็วขึ้นโรคเกาต์เกิดจากอะไรสั้นๆเนาะโรคเกาต์เนี่ยเกิดจากการสะสมกรดยูริกในกระแสเลือดเกิน 7 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ทำให้เกิดอาการ ปวดตามข้อแบบนี้ครับผมครับแล้วปวดตามข้อนิ้วเหมือนกันเห็นไหมครับ ปวดข้อนิ้วอย่างนี้เหมือนกัน นะปวดข้อนิ้วมือแล้วก็ปวดข้อเท้าเป็นโรคนี้เป็นก้อนแบบนี้ครับนี่คือโรคเกาต์ โรคเกาต์เกิดจากกรดยูริกแบบนี้ครับนี่คือกรดยูริกจากรูปในกล้องไมโครสโคปก็หรือกล้องจุลทรรศน์ นะครับทำให้กรดยูริกในข้อมาสะสมในข้อต่างๆแบบนี้ครับผมครับในข้อแบบนี้ครับผมครับ เกาต์จะปวดข้อนิ้วเท้าแบบนี้ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ความเป็นจริงคือมันไม่ได้ข้อเท้าอย่างเดียวนะครับมันเป็นข้อนิ้วมือได้ด้วย โรคเกาต์เป็นโรคหนึ่งที่ทำให้เกิดอาการปวดนิ้วได้ ปวดนิ้วได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยโรคเกาต์เนี่ยรักษาโดยการ กินยาแก้ปวดเกาต์ให้ข้อมันหายปวดแล้วก็กินยาขับกรดยูริกให้กรดยูริกในกระแสเลือดต่ำกว่า 3 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองก็หายแล้ว ง่ายนิดเดียวครับผมครับหลักการของโรคเก๊าท์คือ โรคเก๊าท์คือโรคอันเนื่องมาจากกรดยูริกในกระแสเลือดเกิน7มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์แล้วมันสะสมในข้อ นะครับแล้วเวลารักษาเนี่ยเราก็รักษาโดยการ กินยารักษาอาการปวดข้อหายไปหลังจากนั้นแล้วเราก็กินยาขับกรดยูริกให้กรดยูริกในเลือดต่ำกว่า3ต้อง3นะครับไม่ใช่7นะครับเพราะฉะนั้นใครเป็นเกาต์กรดยูริกในเลือดต้องให้ต่ำกว่า3ถึงจะหายขาดนะครับอันหนึ่งที่เกิดอาการปวดนิ้วที่หมอพิเชษฐ์พูดที่เจอบ่อยที่สุดนะครับปวดนิ้วแบบนี้ก็คือข้อเสื่อมจำได้ไหมครับคือข้อ5 90 ปีแข็งแรง พอมันเสื่อมมากๆมันจะเป็นแบบนี้ครับมันจะล้มมันคล้ายๆกับโรครูมาตอยด์เลยไหมครับข้อเสียเหมือนกันนะครับ เกาก็เสียแบบนี้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมตรวจมวลกระดูกด้วยจำได้ไหมครับ ทำไมหมอพิเชษฐ์ถึงเน้นการตรวจมวลกระดูก เพราะเราจะรู้ว่ากระดูกเราพรุนหรือไม่ใช่ไหมครับถ้าเรากระดูกเราไม่พรุน อาการปวดข้อนิ้วเสื่อมมันจะไม่มี ถ้าไม่มีอาการปวดนิ้วเสื่อมมันก็ไม่ปวดข้อหลักการเป็นแบบนี้ ถ้าปวดตรงข้อมือล่ะคะ เหมือนกันเลยครับปวดข้อมือเนี่ยแต่ปวดข้อมือส่วนใหญ่ไม่ค่อยเป็นโรครูมาตอยด์ปวดข้อมือเกิดจากอะไรทราบไหมครับ เกิดจากกระดูกพรุนอันที่หนึ่ง ข้อมือเสื่อมจากโรคกระดูกพรุน กระดูกพรุนเนี่ยเป็นโรคหลัก ของบ้านเราแล้วก็ทั่วโลกระดับ2นะครับ กระดูกพรุนแล้วพอเราใช้งานเยอะๆครับเช่นเราขายก๋วยเตี๋ยวเราทำอาหาร เราทำสับนู่นสับนี่ไปใช้ข้อมือเยอะๆอย่างนี้ นักตีกลองนักดนตรี พวกนี้จะเจ็บข้อมือตลอดเวลาเพราะอะไรเขาเรียกว่า overuse คือใช้เยอะเกินไปนั่นเองแล้วขณะเดียวกันกระดูกมันไม่แข็งแรงกระดูกพรุนนะมันกระดูกไม่แข็งแรงทั้งตัวเลยครับผมพอมันไม่แข็งแรงทั้งตัวเนี่ยพอเราใช้งานเยอะๆมันก็หยบหยับหยบหยับเพราะฉะนั้นวิธีการแก้ปัญหามันง่ายนิดเดียวครับผมครับ หมอพิเชษฐ์เป็นหมอแผนปัจจุบันนะครับให้กินแคลเซียมข้าวโพดที่กับ ยูซีทู นะครับนั่นคือหลักการที่ถูกต้องทางการแพทย์ในการเสริมสร้างกระดูกและข้อให้แข็งแรงจริงๆนะครับเป็นอยู่ค่ะยังปวดเลยค่ะ5ปีละอาการแรกเริ่มเป็นยังไงบ้างคะ ถ้าโรครูมาตอยด์ก็จะปวดตึงตามข้อนิ้วตอนเช้าๆตื่นเช้ามานิ้วติด ตอนเช้าๆนะครับแล้วก็สายๆจะดีขึ้นอันนี้รูมาตอยด์ส่วนใหญ่มักจะเป็นแบบนี้แต่ถ้าเกิดกระดูกพรุน นะครับจากการที่เราใช้งานเยอะด้วยกระดูกพรุนด้วยมันจะเป็นทั้งวันมันจะไม่เลือกเวลาเป็นทั้งวันยิ่งใช้งานยิ่งปวดอันนี้เกิดจากกระดูกพรุนครับผมครับเกิดจากการกินแคลเซียมไม่เพียงพอครับยังต้องยืนยันอย่างนี้อยู่เสมอหมอพิเชษฐ์ยืนยันนะครับแล้วเป็นนิ้วล็อกรักษายังไงนิ้วล็อกคืออะไรนิ้วล็อกคือภาวะของปลอกเอ็นนะครับปลอกเอ็นมันอักเสบมันแล้วมันบวมไปล็อกเอาเส้นเอ็นที่มาเลี้ยงนิ้วแล้วมันล็อกดึงดึงอย่างเงี้ยครับผมครับมันเกิดจากการใช้งาน overuse ใช้งานเยอะจนเกินไป แล้วทำไมมันถึงเป็น ก็เพราะว่าเอ็นและข้อมันเสื่อมก็กลับไปเรื่องเดิม เรื่องเดิมคือเรื่องอะไรเรื่องกระดูกพรุนไงครับผมครับนั่นคือปัญหาของการดูแลโรคเอ็นและข้อปัจจุบันนี้ที่ทุกคนมองข้ามไปหมดแล้ว ทุกคนไปมองข้ามเรื่องโรคเรื่องยากความยากของโรคเช่นโรค SLE เอ่ยโรคเก๊าท์เอ่ยโรครูมาตอยด์เอ่ยโรค ASNSA เอ่ยโรคอะไรอู้มากมายนะ หูพิสดารแต่เชื่อไหมครับว่าไอ้ที่เราเขาพูดกันที่พิสดารนะครับมัน นิดเดียวครับไม่ถึง 1% ไอ้100 กว่าโรคอะไม่ถึง 1% ขณะเดียวกันไอ้โรคกระดูกพรุนนะครับมันกินไป 90% กว่าๆถึง 98 99 แล้วอ่ะแล้วเราจะไปรักษาโรคที่มันเจอยากๆก่อนทำไมในเมื่อโรคที่เจอง่ายๆเรายังไม่รักษามันเลยอ่ะ แล้วพอเข้าใจเวลาใครเป็น FC หมอพิเชษฐ์อ่ะหลายคนก็บอกว่าทำไมหมอพิเชษฐ์แนะนำชุดให้ทานกินแคลเซียมข้าวโพดกับ ยูซีทู ก็เพราะว่ามันเป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุของมันจริงๆมีรุ่นน้องอายุ 28 ปี น้ำหนัก 115 กิโล ปวดหลังร้าวลงขามาสองข้างมา1 เดือน ทำ MRI มาแล้ว มีหมอนรองกระดูกสันหลัง ปิ้นไปทับเส้นประสาทขาหมอแนะนำให้ผ่าตัด แต่ตอนนี้ยังไม่ผ่าตัดเพราะไม่กล้าผ่าจะรักษายังไง หมอพิเชษฐ์ก็บอกว่า ง่ายอุ้ยเอาอย่างนั้นเลยเหรอหมอพิเชษฐ์ หมอพิเชษฐ์บอกว่าให้ห้ามทำกายภาพทุกชนิดตอนนี้ การที่ทำ MRI มาแล้วแล้วหมอนรองกระดูกปิ้นมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่คือเป็นหมอนรองกระดูกปิ้น ตรงนี้ครับไปทับเส้นประสาทที่มาเลี้ยงขาระดับ L4 L5 นี่คือ L4 นี่คือ L5 มันปิ้นแบบนี้ นี่คือรูปจริง พอมันกดแล้วมันปิ้นแบบนี้เห็นไหมครับมันปิ้นแบบนี้การผ่าตัดคือผ่าตรงนี้ออก เพื่อให้มันไม่ปิ้นแบบนี้อาการปวดร้าวลงขาจะดีขึ้น แต่เชื่อไหมครับว่าไอ้กระดูกแบบนี้กับตรงนี้ตรงนี้มันยังเป็นเหมือนเดิมนะครับมันยังไม่แข็งแรง แล้วสักพักหนึ่งก็จะปิ้นใหม่ หมอพิเชษฐ์บอกให้ทำยังไง หมอพิเชษฐ์บอกว่า ให้นอนพักชันเข่าขึ้น ใครเป็น FC หมอพิเชษฐ์จะคุ้นกับรูปนี้มากให้นอนชันเข่าขึ้นแบบนี้ นะครับแล้วนั่งตัวตรงๆ แบบนี้ ห้ามนั่งหลังค่อมแบบนี้นะครับ แล้วกินแคลเซียมข้าวโพดกับ ยูซีทู ให้เสริมสร้างแคลเซียมข้าวโพดเสริมตรงนี้ ตรงนี้ ยูซีทู สีชมพู เสริมหมอนรองดูตรงนี้ พอตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แข็งแรงขึ้น มันก็จะไม่ไปปิ้นไม่ไปทับเส้นประสาทขาอาการก็จะดีขึ้นแต่ขณะเดียวกัน ก็ต้องกินยารักษาคู่กันไปด้วยนะครับ ทำไมมันถึงปลิ้นนี่คือจะต้องคุยกันต่อใช่ไหมครับ คนเราต้องการแคลเซียมสุทธิวันละ 800 ถึง 1,200 มิลลิกรัมทุกๆวันในการทำงานของหัวใจกล้ามเนื้อและเส้นประสาทอันนี้สำคัญมากเบสิกพื้นฐานอันนี้800 มาจากอาหาร 3 มื้อ ที่เรากินทุกวันเนี่ยนะครับอาหารในครบ5หมู่เนี่ยแล้วมันก็ให้แคลเซียมในเลือดเราเนี่ย 8.5 ถึง 10.5 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ใครอยู่สายการแพทย์จะทราบดีว่าถ้าเราเจาะแคลเซียมในกระแสเลือดน่ะจะมีแคลเซียม 8.5 ถึง 10.5 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ทุกๆวันมันมาจากไหนมันมาจากอาหาร3มื้อที่มีแคลเซียม800นี่เอง และทำให้หัวใจกล้ามเนื้อและเส้นประสาททำงานได้นี่คือแคลเซียม800แล้ววันนี้ได้800พรุ่งนี้ก็หมดไปแล้วก็ต้องกินอาหารทุกวันนั่นคือเหตุผลว่าเราต้องกินอาหารทุกๆวันไงสมัยก่อนปู่ย่าตายายนั้นอาหารแคลเซียม800ครับผมครับ800มีครบ800สมัยปู่ย่าตายายแต่ปัจจุบันนี้อาหารปัจจุบันมีแคลเซียมกันไหมครับ ไม่มีครับมี400เองครับผมครับเฮ้ยอย่างนั้นเลยหมอพิเชษฐ์ถูกครับกองอาหารกระทรวงสาธารณสุขวิจัยมาแล้วมีแคลเซียมในอาหารคนไทยเฉลี่ยวันละ400เท่านั้นไม่ถึงถ้าแคลเซียมในเลือดมี400เกิดอะไรขึ้น หัวใจวายครับผมครับอัมพาตครับ นะอัมพาตกินตายหมดครับชั่วโมงเดียวก็ตาย เฮ้ย หลายๆคนบอกไม่จริงไม่เห็นตายเลยอยู่แล้วไม่เห็นตายเลย จริงๆแล้วไม่ตายหรอครับเพราะอะไร ร่างกายทนตายไม่ได้หรอครับว่าแล้วติดลบ400เหรอก็ไม่กลัวจะติดลบยังไงก็ไม่กลัวเพราะอะไรร่างกายมีอัตโนมัติครับผมเอาต่อมฮอร์โมนพาราไทรอยด์มาดึงแคลเซียมจากกระดูกมาใช้อีก400ไงครับผมครับนั่นคือรูปนี้หมอพิเชษฐ์เคยให้ดูเสมอจำได้ไหมครับ ว่าแล้ว ร่างกายก็ดึงเอากระดูกเลยครับ ติดลบ400แล้วดึงกระดูกมาใช้เลยครับว่าแล้วก็ดึงอีก400มาใช้ร่างกายก็แข็งแรงขึ้นทันที ได้อาหาร400ติดลบ400ไม่ตายอีก400จากกระดูก แต่ที่ตายคืออะไร กระดูกครับกำลังจะตายเพราะมันดึงแคลเซียมออกทุกวันวันละ400ว่าแล้วมันดึงอย่างนี้ก็พุนเนี่ยพุนไม่เหลือครับ เพราะฉะนั้น ใครที่หยุดกินนมตั้งแต่อายุ15ปีขึ้นไปท่านกำลังถูกดึงแคลเซียมออกมาจากกระดูกวันละ400มิลลิกรัมทุกๆวันนะครับที่หมอพิเชษฐ์อยากให้ความรู้ในวันนี้เรื่องกระดูกหมอนรองกระดูกสันหลังไปเบียดหรือปิ้นทับเส้นประสาทขา ถ้าเราอยากให้มันหายเราต้องแก้ที่กระดูกพรุนก่อนครับไม่ใช่ไปแก้ที่การกินยาอย่างเดียวไม่งั้นไม่มีทางหาย ถามมาได้เจอกันนะครับแล้วเราจะรู้ว่าการไป90ปีที่แข็งแรงนั้นมันง่ายมากนะครับสารพัดโรคใครว่ารักษายากเจอหมอพิเชษฐ์หน่อยไม่ยากสักโรคนะครับเรื่องแบบนี้หมอพิเชษฐ์เป็นหมอปีที่35แล้วประสบการณ์ไม่ต้องถามนะครับ พอสมควรนะครับเพราะฉะนั้น ปรึกษา มาได้เลย วันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วขอให้ FC ทุกท่านมีอายุยืนยาวถึง90ปีที่แข็งแรงทุกท่านนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ตะคริวเนี่ยมันไม่ใช่ความผิดปกติอะไรมากๆมันเป็นการเกร็งของกล้ามเนื้อของร่างกายธรรมดาเนี่ยแหละครับก็เหมือนที่เราเกร็งกล้ามเนื้อเกร็งแขนเกร็งขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะมีความรู้สึกว่ามันเกิดจากอะไรใช่ไหมครับวันนี้ผมมีคำตอบให้นะครับ